คำว่าถอดใช้นะ ถือว่าถอยโชคเลยนะทำให้โชคเราถอยขึ้นเราก็จะเหนื่อยกับมันมากเลยถ้านั่งเนี่ยตำแหน่งอันเนี้ยมันเป็นตำแหน่งล้มละลายนะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการส่องทิศฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อิน ครั้งที่แล้วเราได้ไปดูที่เต็นท์รถของลูกศิษย์แล้วครั้งนี้เราจะพามาดูที่บ้านของเขาอีกครับมาดูว่าบ้านเขาเนี่ยที่เขาซื้อเนี่ย จะดีไม่ดีอย่างไรตามมาดูเลยเชิญเลยครับ เราต้องส่องก่อนนะครับว่าบ้านเขาเนี่ยพิงองศาอะไรทิศอะไรตอนนี้327โอเคใช้ได้
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ เจอแล้วลูกศิษย์
ดูแลผมตั้งแต่ที่ทำงานยันที่บ้านนะครับ
เต็นท์รถเขารุ่งเรืองมากส่วนกระแสคนอื่นหมดเลย เราต้องมาดูบ้านเขาซื้อบ้านราคาแพงแพงนะที่นี่เดี๋ยวนี้ ก็มาดูกันเราว่ามีอะไรที่ต้องเสริมอะไรต้องปรับแก้ครับในปีนี้ แล้วก็ดูพลังของมันด้วยครับเดี๋ยวขอวัดอีกทีเนาะขอวัดอีกทีครับ อันนี้อยู่ที่327 330อันนี้ถือว่าเป็นมังกร ที่ดีตัวหนึ่ง ครับถือว่าเป็นพลังมังกร327มังกรสิงไห ครับ ก็ถือว่าเป็นมังกรดีตัวหนึ่ง เราขอเข้าไปดู ในบ้านกันครับ ไป
เจออะไรครับอาจารย์
ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูจากประตูก่อนเลยนะ
ครับอาจารย์
วัดประตูว่าประตูดีหรือไม่ดี
อ่า
ในวิชา24ทวารเนี่ยมันจะมีระบบ24ประตูอยู่24ช่อง ดูว่าองศาของประตูเนี่ยเป็นองศาอะไรอันนี้อยู่ที่100 140 157 140 157ถือว่าเป็นประตูที่ เขาเรียกว่าประตูวาสนา เดี๋ยวขอวัดต่อไปอีกนี่คือตำแหน่งการนั่งใช่ไหม
ได้ครับอาจารย์ ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของรับแขก
ครับ
นะครับ
217ถึง247 217ถึง247ยศศักดิ์คุณนางใหญ่โอเคไม่ได้
แล้วเวลาที่ผมรับแขกเนี่ยผมควรจะนั่งตรงไหนครับอาจารย์
อ๋อนั่งตรงกลางๆถ้าเรามานั่งฝั่งนี้มันจะกลายเป็นสะอื้นในอกกระโดดเดี่ยวเดียวได้
กลางนี่เลยนะ
มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
เราใช้ วิธีการไปนั่งด้านนี้ แขกมาก็นั่งปกติเราก็นั่งตรงกลางๆมุมไหนก็ได้ถือว่าดีหมดเพียงแต่ว่าถ้าให้เราติเนี่ยเรื่องการใช้กระจกเนี่ยกระจกที่สะท้อนแล้วหัวทิ่มมันจะมีปัญหามาก
ครับ ครับ
คือถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มปวดหัวหรือว่าสุขภาพแย่หรือว่าอะไรแย่ๆลงเนี่ยพยายามหาสติ๊กเกอร์มาติดก็ได้
ครับ อืม
อาจจะลดความสวยหรือความหรูลงไปแต่ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น
ครับ อืม
อย่างพื้นเนี่ยถ้ามันแววแล้วสะท้อนหัวทิ่มเนี่ยยิ่งแสบเลยบ้านพวกเศรษฐี
ครับ
หรือคนมีอันจะกินทั้งหลายเนี่ยมันไม่กลับไม่ดีอย่างเงี้ยหัวทิ่มอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมองสะท้อนปั๊บหัวทิ่มตลอด
ครับ
เขาในปรมัตถ์ของรูปลักษณ์ของมันใช้ไม่ได้เลยนะไม่ผ่าน แต่เพียงแต่ว่าองศาที่เนี่ยดีแล้วก็ประตูก็ดีถือว่าได้แล้วใน60มังกรกับ24ทวารอันนี้ทานอาหาร
ใช่ครับอันนี้ก็จะมีเพื่อนๆมานั่ง สังสรรค์กันตรงนี้แหละครับ
ตำแหน่งร่ำรวยอยู่ที่หัวโต๊ะเลยมุมด้าน3ตัวนี้
ตรงไหนครับอาจารย์
ตำแหน่งร่ำรวยตำแหน่งที่ดีนะอยู่ในมุม3โต๊ะนี้
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวอื่นกลางก็ไม่ค่อยดีเท่า
เพราะส่วนใหญ่ช่วงที่ผมรับประทานอาหารก็จะนั่งช่วงนี้แหละครับ
จะอยู่บริเวณตรงนี้โอเคตำแหน่งนี้ถือว่าดีให้นั่งตรงนี้นอกนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าสะอื้นในอกจะไม่ค่อย โดดเดี่ยวเดียวดายจะไม่ค่อยนั่นเอานั่งตรงนี้อยู่ในมุมนี้นั่งหัวโต๊ะก็ได้ หรือริมซ้ายริมขวาได้หมด ถือว่าดีบ้านเนี่ยเป็น ทิศตะวันหันไปตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็พิงตะวันตกเฉียงเหนือ มันเป็นทิศธาตุดินโซนที่ใช้กับเนี่ยต้องเป็นสีขาวสีเนื้อเนี่ยถูกเลย
อืม
สีครีมพวกเนี้ย
ครับ
มันเป็นสี
แสดงว่าโทนสีนี่ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องเลยใช่เป็นทิศธาตุดิน
ครับ
มันก็ต้องใช้สีธาตุดินหรือสีธาตุทองก็มาประกอบ2 เมตร 63 2 เมตร 63ต้องดูตลับเมตร26 เมตร 63เนี่ยตกคำว่าถอดใช้แล้ว ถือว่าถอยโชคเลยนะ บ้านเนี่ย มันเท่ากับถ่วงเราในเรื่องฝ้าเนี่ยหลายสินแสก็ยังไม่รู้ หลายสินแสก็ถือว่ามันยากไปเพราะไม่มีเครื่องมือแต่
แล้วอย่างถ้ามันเป็นฝ้าหลุมแบบเนี้ยครับอาจารย์
ต้องรับทั้งสองที่แต่ทีนี้พอเป็นกระจกปั๊บมันสะท้อนจะวัดยากมาก
อืม
โดยปกติเนี่ยการปรับฝ้าทำฝ้าใหม่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะมันหลายตังค์เลยแล้วเป็นเรื่องยุ่งยากมากเลย เราควรจะต้องวางหินแก้
ครับ
หินตี่เนี่ยคือสลักคำว่าตี่ภาษาจีนเนี่ย
อือฮึ
มันแปลว่าดินสูงขึ้น10 เซนฟ้าก็ต่ำลง10 เซน คือหลักของวิชา โหราศาสตร์จีนเนี่ยคือ ในเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมีเรื่องของ ฟ้ามนุษย์ปฐพี
ครับ
ช่องว่างของอากาศเนี่ยคือตัวควบคุมมนุษย์คนทั่วไปก็ไม่ค่อยรู้หรอก
ต้องเป็นหินนะครับอาจารย์
คือถ้าเราวางหินได้สี่มุมหินสวยๆเป็นหินอ่อนก็ได้
ต้องวางตามมุม
วางสี่มุมเลย วางเป็นหินอ่อนขาวๆก็ได้
ครับ
แต่สลักคำว่าตีลงไปแล้ววางไว้สี่มุมสี่มุมห้องเลย
ครับ
แล้วก็สมมติช่วงนี้ก็สี่ลูกช่วงนั้นก็สี่ลูกวางเหมือนประดับไปด้วย อันนี้นั่งกันบ่อยไหมตรงนี้
บ่อยอยู่ครับ
บ่อยอยู่นะ
ส่วนใหญ่ก็จะช่วง มาปาร์ตี้สังสรรค์กันอะไรเงี้ยก็จะใช้ห้องเนี้ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอถ้านั่งเนี่ยตำแหน่งอันเนี้ย มันเป็นตำแหน่งล้มละลายนะ ถ้านั่งตัวเนี้ย เราต้องขยับโซฟาสักนิดหนึ่ง คือถ้าวัดจากศูนย์กลางของมันเนี่ย ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่ง ล้มละลายคืออยู่ที่112ไปจนถึง127นิดเดียวก็หลุดละหลุดนิดนึง
ครับเดือนหน้าเหรอครับอาจารย์
ใช่ ขยับไปข้างหน้านิดนึงก็หลุดแล้ว
ครับ
คือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งรวมทั้งไอ้ตัวนี้ขยับเดินหน้านิดนึงสักคืบนึงเนี่ย
อือฮึ
ประมาณสักศอกหรือคืบเนี่ยก็หลุดแล้วก็เปลี่ยนละ
อืม ครับ
ง่ายๆสบายๆ เราจะต้องพยายามลดบทบาทการสะท้อนของมัน ถึงแม้มันจะเป็นกระจกมันจะสว่างยังไงก็ได้เราใช้สติกเกอร์ที่มันไม่สะท้อนอ่ะ อันนี้มันเป็นกระจกไหมหรือมันเป็นอะไรอลูมิเนียม
อืมมันเหมือนเป็นแผ่น โลหะให้เงาอะครับ
ไม่เงา ลองดูในช่วงช่องที่เราเป็นการนั่งของเรานะ
ครับ
เราติดมาเฉพาะไม่ให้มันสะท้อนตรงเฉพาะการนั่งเราก็พอแล้ว อย่าให้หัวทิ่ม
ครับ
พอเราปิดได้ตรงนี้เราจะรู้สึกโอ้โหถึงอะไรที่ดีๆขึ้นมาอีกเยอะเลยความเครียดเราจะลดลงไปเลย ความป่วยเราก็จะลดลงไปไม่งั้นเราจะ รับภาระหนักมากเลยนะ
ครับ
ตรงนี้อันนี้เป็นส่วนสำคัญ ขอดูตำแหน่งอื่นกันนะดู
ได้ครับ
นอนโอเค นอนดันดีตอนนี้ นอนตำแหน่งเจริญลาภบุญวาสนาใช้ได้ นอนโอเคเลยประตู เห็นไหมการนอนอย่างเงี้ยที่ไม่ต้องตรงทีเดียวถึงแม้บอกว่าการนอนหัวจะเป็นหน้าต่างหันหัวไปข้างนอก อันนั้นก็เป็นส่วนของตีลี่ แต่ในส่วนของวิชา24ทวารเนี่ยคือวัดองศาเนี่ย วิชา24ทวารนี่ถือว่าคุมมากกว่าตัวอื่น จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราวัดมานะเรายืนยันเลยว่าวิชา24ทวารเนี่ย ถ้าตกร้ายนี่ร้ายเลยถ้าตกดีนี่สุดยอดคือเฮงเลย ตอนนี้เขานอนเฮงมากเลยนะนอนในตำแหน่งเจริญลาภกับบุญวาสนา และเล็งจากตำแหน่งการนอนไปที่ประตูของเขา ต้องดูว่า เป็นองศาอะไร ตำแหน่งหม่อนใบเจริญกับเพิ่มนาถือว่าดีเนี่ยเป็นประตู
ดีเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ทำให้เราเพิ่มสาขาได้ นี่แหละทำให้เราให้
การนอนนี่ก็มีผลเลยใช่ไหมครับ
มี ผลที่สุดเลยแล้วพวกที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตถึงแม้ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะถ้าเขานอนดีนะ เขาจะเฮงมากและส่วนใหญ่พวกเศรษฐีในบ้านเราอ่ะเขาจะได้เองด้วยบุญของเขาเขาจะนอนดีประตูดี โดยที่บางทีไม่มีใครไปดูด้วยอันนี้คือนอนเจริญลาภกับบุญวาสนาแต่ประตูหม่อนไหมเจริญกับเพิ่มนาแล้วก็ขายของได้ตลอดส่วนกระแสคนอื่นทั้งหมด
ครับ
คนอื่นเขาจะขายไม่ได้ไงเราก็ขายได้
ผมไม่น่าโควิดนี่ผมไม่กระทบเลย
มาฉลุยฉลุยเลย ทีมงานก็เก่งอยู่แล้วประกอบกับได้ตำแหน่งที่ดี เราเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าเรานอนดีประตูดีเท่ากับมีชัยเกินครึ่งแล้วเนี่ยคือตัวช่วยตัวจริง เรื่องของภาพเนี่ยจำไว้ถ้าภาพอะไรที่ซับซ้อนสับสนแม้จะเป็นภาพที่แพงนะหรือจะเป็นภาพที่ศิลปิน ชั้นนำเลยนะห้ามวางถ้ามันซับซ้อนสับสนแต่ภาพดวงดาวเนี่ยคือไม่รู้จบ อันนี้ถือว่าดวงดาวนี่ถือเป็นมงคลนะ เรื่องของรูปลักษณ์ขององศาเนี่ยมีผลสำคัญ
ครับ
ถ้ามันทำวิวติดไปแล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะใช้ม่านมาบังก็ได้ เพื่อจะลดพลังลองดูก่อนถ้าเรามีปัญหามากๆเราเอาม่านเลย ม่านมาบังเลยเพราะเขาทำปิดไปแล้ว แล้วค่อยเปิดใช้เป็นช่วงๆเอา
อาจจะเป็นม่านโปร่ง
เป็นใช่ไม่ให้สะท้อนไม่ให้เจอกระจกเพราะมันจะทำให้พลังงานของตำแหน่งลานสำเร็จโทษวิกลจริตและปากเสียงนั้นมากขึ้นไป
ได้ไหมฮะ
ชวนจะทะเลาะกันมากขึ้น
ครับ
แล้วบางทีเรา อาจจะหงุดหงิดก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน ในทิศตรงนี้ ให้มันเป็นดอกไม้แดงก็ถูกแล้วให้มันเยอะๆแดงเหลืองให้มันเยอะๆโซนทั้งหมดเนี่ย พยายามทำให้มันเป็นแดงเหลือง
ครับ
เพราะว่าถ้ามันมีสีขาวมันมีสีขาว พวกนี้โชคมันจะหายไปเลยมันจะลดบทบาทถ้ามาในบ้านปั๊บมีขาวพวกนี้มันแม้แต่เป็นสีเฟอร์นิเจอร์ก็ตาม แต่เราอย่าไปเปลี่ยนเยอะ ถึงดวงดาวมันจะเปลี่ยนทุกปีเราก็ใช้การวางของเป็นจากการแดงเหลืองเยอะๆเลย แล้วก็ใช้สติ๊กเกอร์หรือวอลเปเปอร์เนี่ยพยายามทำโซนเนี้ย เดี๋ยวเอาผ้าแดงมาปูตรงนี้ก็ได้
ครับ
เอาผ้าแดงมาปูตรงนี้ แล้วก็ เอาสติ๊กเกอร์แดงมาปิดตรงนี้อะไรพวกนี้ให้มันแล้วก็เป็นดอกไม้แดงเหลืองให้เยอะๆกระตุ้นดาวโชคเลย ยิ่งเยอะยิ่งเฮง การจัดวาง
ครับ
จากกันก็ต้องเป็นสีออกเป็นออกแดงๆอย่าเป็นทอง มีสีขาวสีทองสีน้ำเงิน สีบรอนซ์อะไรโชคหายหมดเลย เพราะเขาจะต้องนั่งดูทีวีอะไรอยู่ตรงนี้ ตลอด ทิศตะวันตกก็ต้องกระตุ้นดาวจ้อหู ขอสรุปเลยนะ
ครับอาจารย์
คือบ้านหลังเนี้ยถือว่าเป็นบ้านที่ดีหลังหนึ่ง พลังมังกรดีประตูดีแล้วก็ที่เราได้แก้คือเรื่องฝ้าที่มันไม่ได้ เราก็เอาหินลูกเต๋าเนี่ยเป็นหินอ่อนก็ได้ทำสวยๆเลยมาแก้
อืม
สลักคำว่าตี
ครับ
แล้วก็ พยายามที่จะลดเอาสติ๊กเกอร์มาลดการสะท้อนแสงของหัวทิ่มลงเลย ทำให้ได้มากที่สุดอะ ลองทำดู อย่างเนี้ย เราสะท้อนเนี้ย
ครับ
ถือว่าไม่ดีเลย
อืม
ถึงแม้มันจะหรูหราก็ตามแต่มันไม่ได้ไม่ผ่าน
ครับ
มันจะทำให้เราเครียดแล้วก็เหนื่อยกับมันมากเลย มันคนหัวทิ่มตลอดเวลา ส่วน ทิศเนี้ยในดาวโชคประจำปีและดาวไม่ดีประจำปีเนี่ยมันหันไปตะวันออกเฉียงใต้เราควรจะมีโมบาย6แท่งสีทองมาแขวนไว้หน้าบ้าน
อืม อ๋อ
เพื่อดับดาวโงกุ้ย
ครับ
ปัญหาต่างๆที่เรากำลังเครียดอยู่จะหายลงไปเยอะเลย
อืม
หรือบางทีอาจจะหมดเลย
ใช้โมบายแท่งสีทอง
ใช่แล้วก็ดับดาวอุบัติเหตุด้วย
อืมครับติดไว้ที่หน้าบ้าน
ทางเข้าเลยทางเข้าเลย
ทางเข้าเลย
ครับกุ้งกลิ้งกลิ้งเลยก็ปีเดียว
อืม ครับ
ก็จบเลย ส่วนเรื่องการกระตุ้นดาวโชคที่ตะวันตกเนี่ยก็ใช้ดอกไม้แดงเหลืองดอกไม้ประดิษฐ์ได้อย่างอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาถึงเวลาเราก็ต้องรับส้มพวงมาลัยและอั่งเปาเป็นพิธีเพื่อที่เราจะไม่ต้องซับกรรมของผู้ที่เราดูให้มาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำเร็จทุกเรื่องสมปรารถนาทุกประการแข็งแรงอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสำเร็จทั้งหมดผ่านทุกเรื่องสาธุผ่านครับเราก็มี
ครับ
เหรียญ นี่เรียกว่าเหรียญแก้ชง
อืม
สายตรงของสำนักแชลังนะ
ครับ
คือที่ตัวเราปีกุลจริงแต่ว่าวันเราเป็นวันมะโรงอันนี้เป็นเหรียญไก่มีรูปไก่อยู่ แล้วเหรียญเนี้ยมีตัวเทคเหลงตอกไปงานศพก็ได้แล้วใช้ได้ตลอดชีวิต
ครับอันนี้พกติดตัวไว้ตลอดเลยไหมอาจารย์
พกติดตัวเลยครับเอาไปเลี่ยมไงก็ได้ติดตัวอันนี้เราก็ให้ตัวเฮงตัวเฮงเนี่ยเป็นพื้นแดงตัวสีเหลืองมีคำคาถาคมกำกับของสำนักแชลังเนี่ยไว้ให้กระตุ้นดาวโชคและห้ากระดวง
ครับ
เฮงก็คือเฮงไม่มีอย่างอื่นเพราะเราคืออาจารย์อินฮวงจุ้ยสายเฮง วันนี้ก็ได้ดูบ้านลูกศิษย์เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้แก้อะไรเยอะ ก็ได้บอกวิธีการแก้ไขไปแล้ว ว่าจะต้องทำอย่างไร ก็ฝากติดตามช่องรายการ ส่องทิศฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อินฮวงจุ้ยสายเฮงฝากติดตามด้วยครับ